วัสดีค่ะ ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย1-15 มกราคม 2567 นี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นCongratulations ยินดีด้วยมากๆ 1-15 มกราคม 2567 จะเป็นช่วงชีวิตขาขึ้นของคุณต้องบอกว่าเป็นช่วงชีวิตขาขึ้นของคุณนะมีโอกาสเหลือเกินจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จชีวิตจะได้เติมเต็มมีสิ่งดีๆมาเติมเต็มชีวิต ถ้าแข่งขันก็ต้องบอกเลยคุณจะชนะนะให้ระวังคำพูดและการสื่อสารเท่านั้นเองนะถ้าเกิดพูดดีสื่อสารดีส่งผลดีคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลยในช่วงเวลานี้นะถ้าเป็น หางานอยู่มีโอกาสได้งานแน่นอนคุณจะได้รับโอกาสแน่นอน15วันนี้มีข่าวดีเรื่องงานแน่ๆถ้าหางานอยู่ถ้าเกิดว่าทำงานอยู่แล้วมีโอกาสอาจจะได้รับโอกาสสำคัญหรืออาจจะเป็นการมอบตำแหน่งนะหรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณให้คุณได้เติบโตหรือถ้าเกิดว่ามีการแข่งขันเนาะต้องบอกว่าคุณจะเป็นคนชนะเป็นผู้ชนะเป็นผู้ที่ได้รับเลือกนะคะถ้าเป็นธุรกิจก็ต้องบอกเลย ธุรกิจของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นยิ่งมีศัตรูยิ่งมีคู่แข่งนะในเรื่องของธุรกิจเนาะยิ่งมีโอกาสว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าปกติ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินต้องบอกเลยการเงินดีขึ้นแล้วจ้ะแม่จ๋า การเงินดีขึ้นนะมีโอกาสที่จะมี รายได้นะหรือว่ามีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการหาเงินหาทองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีกช่องทางหนึ่ง